พวกเราครับเคยมีปัญหาไขมันในกระแสเลือดสูงไหมครับ โดยเฉพาะ LDL ซึ่งเป็นปัญหามากนะฮะ รวมทั้งหลาย ๆ ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดแข็งตัว จากงานวิจัยของดรแลชนะครับโรงพยาบาลที่อิลลินอยส์ชิคาโกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ทำการทดสอบในสมาชิกหรือในผู้ป่วยจำนวน 35 คนครับทำการทดลองด้วยการทาน garlic หรือกระเทียมดีนี่กระเทียมบ้านเราเนี่ยนะครับ ภายในระ 6 เดือน พบว่าสามารถลดปริมาณของ LDL ได้ถึง 20 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ซึ่งปริมาณที่เยอะมากนะครับ ดังนั้น AOVA CARE จึงได้เตรียม garlic หรือว่าตัวกระเทียมซึ่งมีคุณภาพสูงนะครับ บวกกับ abalone powder ซึ่งทำหน้าที่เพิ่มระบบหมุนเวียนในระบบเลือด ทำให้เลือดสามารถนำออกซิเจนและอาหารไปเลี้ยงที่สมองได้อย่างดีนะครับ ทั้งยังมีองค์ประกอบหลักอีกตัวนึงชื่อว่า GABA นะครับ GABA จะทำหน้าที่เป็นตัวที่ลดสารสื่อประสาทที่ทำให้เกิดการฟุ้งซ่าน ดังนั้นหากเราต้องการที่หลับสบาย ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายนะฮะบำรุงในส่วนของสมองลดการฟุ้งซ่านนะฮะลดไขมันไม่ดีจากคอเลสเตอรอล AOVA CARE เตรียม garlic บวก abalone powder ไว้ให้ท่านแล้วครับ